ฮุนเซนจะสั่งยิงครั้งนี้ การสั่งยิงของฮุนเซน จะไม่สั่งยิงในประเทศ แต่ตัวเองเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วจึงสั่งยิงเพราะเขารู้อยู่ว่าคราวนี้ยังไงเขาก็เอาชนะไม่ได้ เขาจะหนีจนกว่าจีนจะเข้ามา เขาจะหนีจนกว่าจีนจะเข้ามาเป็นคนกลางและเขาจะกลับมา ถ้าตราบใดจีนยังปล่อยไว้อย่างนั้นเขาจะไม่กลับ แล้วการกลับมาคราวนี้เขมรไม่มีสิทธิ์ต่อรองเลยนะครับ ฮุนเซนไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรอีกแล้ว ฮุนเซนจะต้องยกประเทศทั้งหมดไปเข้าโปรแกรม CLV ทั้งหมด นั่นหมายถึงว่าจีนก็เปิดโอกาสให้เวียดนามเข้ามาจัดสรร แล้วงานนี้นะครับฝรั่งเศสก็เด้งเชือกเลยบอกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยเอากันนี่ไม่แบ่งกูเลยนะ จีนก็จะบอกว่าอะไรที่เป็นของมึงฝรั่งเศสมาครงมึงเอาไป แต่นอกเหนือจากนั้นมึงไม่มีสิทธิ์ ถ้ามึงคิดว่ามึงจะดูแลรักษาเขมรได้มึงก็ใช้หนี้เขมรแทนกูมา จีนจะไม่หาเรื่องกับฝรั่งเศส อะไรเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสเดิมจีนไม่เข้าไปยุ่ง อะไรที่เป็นผลประโยชน์ที่ฝรั่งเศสเคยได้รับจากเขมรจีนไม่เข้าไปยุ่ง มันเป็นการรักษาสัมพันธไมตรีซึ่งกันรักษาผลประโยชน์ร่วมกันไม่มีการปะทะกัน จีนเขามองอย่างนี้ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่ฝรั่งเศสไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องจีนรับแดกหมด จีนช่วยเอาคืนให้เวียดนามหลังจากที่อะไรครับเขาเรียกว่างานนี้เป็นการไถ่บาปพี่ตัวแสบพี่จักรพันธ์งานนี้เป็นการไถ่บาปที่จีนเสือกไปลงทุนขุดคลองฟูนันเตโชให้เขมรทำให้เวียดนามแม่งโกรธ จริงป่ะ ก็ไถ่บาปโดยให้เวียดนามเข้าไปจัดการ จัดสรรบริหารแผนงานกันตามนโยบายของปักกิ่งก็เท่านั้นแหละญี่ปุ่นเสียโง่เขมรให้เขมรยืมเงินหลายหมื่นล้าน จนถอนตัวไม่ออกอีองอีออนอยู่ในเขมรไปหมดเลย วันนี้ เจ๊งกันทั่วหน้า ฮุนเซนจะตายเหมือนกัดดาฟีไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าวัยรุ่นเจนซีวันนั้นมันโผล่หัวออกมากูว่าฮุนเซนก็ไม่เหลือ คนใหญ่ๆแบบนี้ส่วนใหญ่แม่งตายเพราะคนใกล้ตัว นะครับซัดดัมฮุสเซนตายก็เพราะคนใกล้ตัวไปชี้เป้า อุสมาบิลาดินตายก็เพราะคนใกล้ตัวที่ไปชี้เป้า พันเอกมูฮัมหมัดกัดดาฟีตายเพราะคนใกล้ตัวเอาปืนไปจ่อหัวไว้แล้วก็ให้ประชาชนมากระทืบ หลายต่อหลายคนที่เป็นผู้นำเผด็จการส่วนใหญ่ตายเพราะคนใกล้ตัวหมดลูกชายนายซัดดัมฮุสเซน2 คนก็ถูกยิงตาย นายฮุสเซนนายซัดดัมฮุสเซนถูกจับได้แขวนคอตายก่อน จากนั้นมาลูกชายเขาก็ถูกยิงตายในที่สาธารณะ ก่อนที่อเมริกาจะเปิดฉากถล่มใหญ่เนี่ยลูกชายนายซัดดัมฮุสเซน2 คนเลยนะครับ ถูกทหารใกล้ตัวทหารองครักษ์ชักปืนจ่อหัวแล้วยิงทิ้ง ฉะนั้นนายฮุนมาเน็ตนายฮุนมานีตอนนี้ไม่อยู่แล้ว ฮุนมาเน็ตไม่ได้อยู่ในเขมรฮุนมานีก็ไม่ได้อยู่ในเขมร รอคำสั่งจนกว่าเสด็จพ่อจะเรียกกลับมาให้ฮุนมานีกลับมาเพื่อระดมเยาวชน ออกมารบพร้อมๆกัน ซึ่งฮุนมานีเป็นเจ้าพ่อเสื้อสีฟ้าหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นผู้นำอู่แท็กซี่เนี่ย ถ้าบ้านเราเสื้อฟ้าแท็กซี่สำล้อไงแต่บ้านมันก็เป็นเยาวชนไงนั่นแหละครับเขาจะเรียกมันกลับมาเพื่อมาปลุกระดมคนพวกนี้ออกมาสู้เพื่อพูดง่ายๆว่าพากันออกมาตาย และมันจะลากไทยเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบและมันก็จะเรียกร้องว่านี่ไงคนไทยฆ่าพลเรือนมันฆ่าคนของมันแต่วันนี้กูจะบอกคุณเซนอย่างหนึ่งนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างดาวเทียมบนฟ้าได้บันทึกภาพเอาไว้หมดแล้ว นะครับพี่เจมะ ดาวเทียมบนฟ้าเขาบันทึกภาพไว้หมดแล้วเขาเห็นการเคลื่อนไหวหมดคนไทยเขาเก็บไว้ทุกช็อต เขาไม่ได้กลัวมึงจะพาเยาวชนมานะเขาไม่ได้กลัวถึงวันนั้นเยาวชนมึงมาแล้วมาเกะกะหน้าแนวก็ต้องตายเหมือนกัน คำว่าสงครามไม่มีความปราณีไม่ว่าเด็กสตรีหรือผู้หญิงผู้ชายคนแก่ก็มีมากหลายต้องมานั่งนอนตายเพราะกัมพูเจียกัมพูเจียกัมพูเจีย ค่ำคืนแล้วก็ยืนทอกขวยอยู่กลางดงกล้วยอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีกาลเห็นป่ะพี่พยัคฆ์สวัสดีนะครับ อิสราเอลยังไม่สนประชาชนเลยอิสราเอลบอกประชาชนมึงอยู่ในรูนี้ใช่ไหม ไอ้ที่กูจะพูดเขมรละ อิสราเอลสั่งเลยบอกยัดขีปนาวุธเข้าไปสัก3 ลูกมั่งยิงขีปนาวุธเข้าไปในรูไอ้เหี้ย ไม่ว่าเด็กผู้หญิงผู้ชายคนแก่ไม่ว่าจะเป็นคนอิสราเอลที่อยู่ในนั้นมึงต้องตายเพื่อชาติ เป็นการถูกบังคับให้ตายเพื่อชาติ ไม่เคยเห็นเลยไอสัตว์ยูเนสโกไปอยู่ไหนไม่เคยเห็นเลยองค์การสหประชาชาติไหน NGO ควยอะไรอยู่ไหน โดนยัดเข้าไป3 ลูกอิสราเอลตายเกลื่อนรูเลยเฮีย ฮามาสบอกนั่นไงกูว่าแล้วดีนะไอ้เฮียเราจับพวกเฮียนี้มาอยู่หน้าก่อนพวกเราก็ขุดรูหนีต่อไป คือถ้าปัญหามันไม่เกิดจากไอ้พวกตะวันตกพวกนี้นะมันจะไม่เกิดเรื่องอะไรเลยวันนี้ที่เรามีปัญหา คุณรู้ไหม ต้นสายปลายเหตุจริงๆเนี่ยมันเกิดจากเราเนี่ยนักการเมืองบ้านเราเนี่ยนะครับมันคือตัวต้นเหตุ ไม่ต้องไปโทษใครไกลเลยโทษนักการเมืองบ้านเราเนี่ย ไอ้ลูกหมาตัวไหนที่ให้สัมปทานต่างประเทศไป ไอ้ลูกหมาตัวไหนต้องถามอย่างนี้ ถ้าประวัติศาสตร์จะต้องจารึกก็ช่วยกันไปขุดว่า ไอ้ลูกหมาตัวไหนไอ้ลูกหมาตระกูลไหนที่มันรวมหัวกันแล้วปล่อยให้เชฟรอนเข้ามามีบทบาทตรงนี้ เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ เริ่มต้นจากว่าเชฟรอนได้สัมปทานมาจากใครนะบอย ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมาเต็มจำนวนนะครับ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกถ้าแม่งไม่มีใครจารึกพวกเราช่วยกันจารึกเอาไว้ด้วย ว่าไอ้ตระกูลไหนไอ้ลูกหมาตัวไหนไอ้ลูกหมาตระกูลไหนที่แม่งปล่อยให้ เชฟรอนแม่งเข้ามามีบทบาทตรงนี้ในหลวงเราสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในหลวงรัชกาลที่3ที่4ที่5ต่างก็รักษาผืนแผ่นดินเอาไว้ไม่ให้ฝรั่งเศสมาขุดคลองไทยไม่ให้อังกฤษมาขุดคลองไทยแต่ไอ้นักการเมืองจังไรในพวกเฮียเนี่ยปล่อยให้ต่างชาติมาแดกน้ำมันของเราไปฟรีๆโดยพวกแม่งได้ค่านายหน้าไปกันเป็นหมื่นล้านเย็ดแม่แล้วไหนแล้วปตท.พลังงานไทยเพื่อไทยไอสัตว์และแม่งก็เสือกชื่อตรงกับพรรคการเมืองด้วยถ้ามึงจะพูดอีกสักคำหนึ่งอะปตท.พลังงานเพื่อคนไทยเนี่ยป่านนี้สบายไปแล้วที่เขมรประท้วงจริงไหมครับป๋าจริง มันก็มีประท้วงย่อมๆอะนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวประท้วงกับเรื่องการเมืองนะประท้วงโรงงานเฉยๆสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยุคล่าอาณานิคม เราต้องวางพื้นตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยมันตรงเรื่องของเราตรงนี้ของเราไม่ใช่นะ สมัยก่อนอ่ะมันเป็นยุคล่าอาณานิคมแล้วเสร็จทีนี้เนี่ย เราก็ไปล่าเขามาเราก็ชนะใครคือผู้ชนะคนนั้นก็ได้ไป อย่างของเราสมัยอโยธยาเนี่ย อยุธยาของเราเนี่ยกรุงศรีเนี่ยเอาเริ่มต้นที่กรุงศรีกันแล้วกัน ภาคเหนือของกรุงศรีแม่งสูงสุดก็พิษณุโลก เลยพิษณุโลกไม่ใช่ของเราแล้ว ยกตัวอย่างง่ายๆเลยแต่ทำไมตอนนี้อุตรดิตถ์น่านลำปงลำปางทำไมไม่ ก็เราไปตียึดเขามาแต่ละเมืองแต่ละเมืองไงเพราะตอนนั้นมันเป็นยุคล่าอาณานิคม ใช่ไหมครับเราก็ไปล่ามาล่ามาจนกระทั่ง มันก็มาอยู่ในแผนที่เดียวกันกับเรานี่แหละแล้วมันก็อยู่ด้วยกันมา ก็เหมือนกับฝรั่งเศสอะไอ้ฝรั่งเศสแต่ก่อนมันมีประเทศซะที่ไหนอะ ฝรั่งเศสไม่เคยมีประเทศนะ เหมือนกับเขมรนะไม่เคยมีประเทศ นะครับแต่ถามว่าฝรั่งเศสมันเกิดมาได้ยังไง ก็ในยุคโรมันมันล่มสลายไง พอโรมันมันล่มสลายปุ๊บไอ้ฝรั่งเศสที่มันอยู่ตรงนั้นมันก็ประกาศตัวนี่คืออาณาจักรของกู แต่มันไม่ได้ฆ่าเจ้าโรมันมันถือว่าโรมันมันล่มสลายเอง มันก็ก่อตั้งประเทศของมันขึ้นมาก็เป็นฝรั่งเศส มันต่างกับเขมรที่มันไอ้แตงหวานก็ไปฆ่าสุริยะวรมันที่9พอฆ่ากันไปไอ้แตงหวานก็ถูกฆ่าตายตาม ทีนี้ก็ไอ้ละแวกก็โผล่หัวขึ้นมาไอ้ละแวกก็ถูกตัดคอตายตามจนกระทั่งอะไรฮะ จนกระทั่งสยามเนี่ยเข้าไปปกครองเพราะว่ามันจบในสมัยกรุงศรีอยุธยาเราประหารนะครับไอ้ละแวกเสร็จตัดหัวเอาเลือดมาล้างตีนเรียบร้อยแล้วก็ยึดละแวก แล้วก็ยึดเมืองละแวกแล้วก็เราก็ปกครองกันมา เขมรมันไม่มีอยู่จริงผมอยากให้เขมรเป็นเนปาลสอง ถ้าเราไม่ส่งน้ำมันไม่ส่งอาหารและตัดอินเทอร์เน็ตไม่ส่งไฟไปนะผมบอกเลยไม่เกิน30วันเขมรลุกเป็นไฟ เขมรลุกเป็นไฟผมบอกให้